โอเค สวัสดีนะ แฮป วันนี้ก็ ตอนนี้ก็จะมา Happy New Year นะ โอเค ไปแล้วหนึ่ง สวย แล้วก็จะมา Happy New Year นะ อีกประมาณ 12 นาทีเอง โอเคนะ แล้วก็จะเปิดเพลงฟังรอไปก่อนนะกันนะ แย่จัง อะไรนะ อันที่จริงพี่ก็มาเตรียมตัวนะ มาเตรียมตัว Happy New Year เนี่ย เอาละอีก10 นาที เฮ้ย ยังไม่ถึงอีก10 นาทีใจเย็น พอดีหิวข้าวไง ก็เลยไปกินข้าวก่อนแป๊บนึง อ้าวไปซะแล้ว แย่จังเลย อีก 11 นาที ก็ใกล้จะวันปีใหม่แล้ว 11 นาทีนะเนี่ยเข้าใจป่ะ11 นาทีเนี่ย <coughs> อีก10 นาที ระหว่างนั้นเราก็จะเปิดเพลง รอนะ เปิดเพลงอะไรดีอะ เพลงอะไรดีนะ เฮ้ย อยู่ Happy New Year ก่อน ใจเย็นดิ คุณนี่ พีพีอีกแล้ว คสช. คงไม่ดีมั้ง เพลงคสช.เนี่ย คงไม่ดีหรอกมั้ง พวกคุณก็ใจเย็นสิ Happy New Year ก่อน แล้วก็อวยพรให้กันและกันไง พวกคุณนี่ จิตใจทำมาด้วยอะไรวะเนี่ย ผมขี้เกียจใช้มะกอดนะ ผมก็เลยจะทำอย่างนี้แทน ทำอย่างเงี้ย แล้วก็พูดไปอย่างเงี้ย สุดยอดปะล่ะ เอาว่าไงคุณมิคุ หมายถึงน้องอะ แล้วก็ ทำยังไงวะถึงจะ10 นาทีเร็วๆเนี่ย มาเปิดเพลงอะไรฟังดีนะ เดี๋ยวเปิดเพลงคสช.ก่อน สักแป๊บหนึ่งนะ คสช.เอาแบบแดนเลยนะ ใช่ ได้ยินไหมได้ยินไหม อย่าไป <laughs> โอ้เหลืออีก7 นาทีนะ ไม่ได้ยินเหรอ เอ๊ะทำไมไม่ได้ยินนะ อ้าวเพลงกูเป็นไรดับเนี่ย โดนต้มแล้วเนี่ย คสช.ดับแย่ว่ะ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา
โฆษณา Shopee แย่ว่ะ
0 บาท ย้ำ 0 บาท
ได้10
เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้
ได้ 10ได้ 10ได้ 10 นะได้10 นะ
ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน 2. เลือกสินค้าที่ต้องการจากหน้าสินค้านี้ 3. เลือกสินค้าฟรี 1 ชิ้น 4. เลือกซื้อดีลสุดพิเศษ เพื่อรับสิทธิ์ส่งฟรี 5. ชำระเงิน และรอรับสินค้าที่คุณเลือกไว้ได้เลย อย่ารอช้า สินค้ามีจำนวนจำกัด
ได้ยินยังได้ยินยัง อีก6 นาทีนะ 5,500 นะ คำสัญญา พวกคุณก็ ขอให้มีความสุขนะ กลับมาจะใช้เวลาเท่าไร ดังเกินเหรอ ดังเกินสินะ อีก5 นาทีนะ และศรัทธา แผ่นดินก็ดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้แก่ลุงตู่ไง โยโยโย คือคำสัญญา โยโย ใช่ พวกคุณคือ2 คนที่เหลือ เปล่าที่ผมปิด stream ไป ผมหิวข้าวด้วย ก็เลยไปกินก่อน แล้วก็มาทำไอเนี่ย มาพูดอย่างเงี้ย เราจะทำตามสัญญา อีก4 นาทีนะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วสินะ โยโย และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า เสียใจด้วยนะ ยังไม่ถึง1 ล้านซับอ่ะ คงจะเปิดหน้าไม่ได้หรอก แย่จังเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าไงว่าไง ใช่โทรมันนี่แหละ อยากรู้ไงว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ใน โทรมันนี่ว่าเลยนะแหละ ไม่ต้องโอนเยอะนะผมแค่อยากรู้ว่ามันขึ้นไหม มันจะขึ้นหรือเปล่า อีก3 นาทีนะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว อีก2 นาที ถ้าพี่ ปีใหม่แล้วหยุด ได้เลยครับผม พอถึงปีใหม่แล้วเราก็จะอวยพรปีใหม่ให้ด้วยกันนะ เหลืออีก2 นาที โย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  โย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  แล้วก็ไปอีกหนึ่ง เอ๊ะไม่ขึ้นวะ เอ๊ะไหนมันไม่ขึ้นวะเนี่ย อ้าวบั๊กชิบหายแล้ว โอเคก็ อะไรเดี๋ยวนี้ อ๋อ10 บาท อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ แย่วะ โอเคนะก็ Happy New Year นะ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะเนี่ย โอเค Happy New Year นะ ผมก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะว่า ขอให้มีความสุขนะ เดี๋ยว Happy New Year นะ ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ไม่เจ็บป่วย แล้วก็อย่าไปให้โควิดมันแดกอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ออกจากบ้านกันยาวๆ อะไรต่อไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ย ก็ อวยพรกลับมาได้ก็ได้บ้างนะ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ย คำถาม ไอ้ถามคำ ถามเลขอะไรอะ ไม่ไหวคงไม่ไหวง่วงนอนแล้วเนี่ย ไม่น่าไหวนะ ก็ไหนๆแล้วก็ถามมาเลยแบบเปิด Q&A แบบไลฟ์อย่างเงี้ย ก็ 10,990 ไง เข้าใจปะ อ่ะผมยังไม่ง่วงเลยอ่ะ ผมยังไม่อยากนอนอ้าวทำไมตัวเองคอมเมนต์อ่ะ โอ้แย่แล้ว ไม่ถาม Q&A อ่ะแบบ ไอ้ถามเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยหน่อยนะ แย่ว่ะ ชาร์จเล่นไม่ได้เหรอ แย่จัง 2 นาทีผ่านไปแล้ว แล้วเขาก็ไปจากโลกแล้ว แนะนำตัวแล้วไม่ใช่เหรอ นามปากกาหรือชื่อจริงนามปากกาหรือชื่อจริง นามปากกาหรือชื่อจริงดีนะ เออวาย ชื่อจริงพี่ชื่อว่าฟุกนะเออ โชคดีโดยบังเอิญนะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า โชคชื่อฟุก แย่จังเลย เนี่ย สองคนเนี่ยรู้คนแรกนะเนี่ย ถ้าไม่มีใครเอาไปแปลนะ ใน Q&A ตอนถามในตอนตอบอะ แล้วก็ ถามอะไรอีกก็ถามมาได้นะ อาจจะไม่มีโอกาสถามได้ก็ได้นะ The Juke อะไรคือจุก The Juke อะจุดจุกคืออะไรอะ แล้วก็สัญญาว่า อะไร ก็ได้อยู่แหละแต่ ไออาการง่วงมันจะกำเริบหรือเปล่าเนี่ยประเด็น ก็น่าจะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ ถ้าพี่ไม่ติดนิสัยขี้เกียจอะนะ มันอาจจะมีแบบเกมอื่นเข้ามาบ้างก็ได้อย่างเงี้ยแบบไม่ใช่เกม RV เล่นทุกวันคนก็เบื่อเป็นเหมือนกันนะ ก็ Happy New Year คนที่เข้ามาดูด้วยนะพวกผม ถึงแม้มันจะผ่านไป4 นาทีแล้วก็เหอะ แย่จังเลยนะ อือฮึ ไม่เอาเกมคนอื่นผมชอบเกมนี้ ชีวิตเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแหละแบบ อย่างเช่น Identity V อะไรอย่างเงี้ย Identity D Free Fire PUBG อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเล่นบ้างแหละ ไอเกมที่พูดมาไม่มีนะ บอกไว้เลย แล้วก็ผ่านไป5 นาที เราบอกเหรอ เราบอกขอให้มีคอมก่อนได้เปล่าหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กอะ รอได้เปล่าอีกประมาณครึ่งเดือนเอ้ยครึ่งปีอะมั้ง อาจจะได้ อะไรด้าน อะไรอ่านไม่ออกอะอะไรวะ The Missit ใช่ปะ โง่อังกฤษวะ แย่จังเลย Happy New Year คนที่เข้ามาดูด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นเกมของคุณปานะที่ขอมา ทั้งหมด 1,671 นะ ใช่ปะใช่ปะถูกปะคุณไม่โค The Music ชื่อ ดา อะไรคือชื่อดา ดา ชื่อดาน แล้วก็ผ่านไป7 นาทีสำหรับปีใหม่นะ ดูซิว่าในเกม ROV มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็จะมาดูด้านของ ROV นะว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ มีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูก่อน ชั่วคราวนะ ขอเน้นย้ำนะชั่วคราว เราก็จะมาดูกันนะว่า ROV มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างวันนี้นะ อ๋อมี skin แจกเหรอ เอ๊ะน่าสนดีนี่ มี skin แจกกันเหรอเป็น skin ของตัวอะไรกันนะ เตี๋ยวเสียงั้นเหรอ น้องเตี๋ยวงั้นหรือ ต้องเข้าไปเปิดกล่องของ skin นั่นน่ะแล้วบอดัม ดูดิจะได้หรือเปล่า skin นี้มีเอฟเฟกต์ไหม ได้เลือกสองคนนี้นะ แค่สองคนนี้นะแบบไม่รวมคนอื่นนะก็ มีคู่อะไร อิจิกะผมสั้นไม่ชอบชอบผมยาว สไตล์สเปคผู้หญิงที่พี่ชอบนะ ชอบผู้หญิงผมยาวนะ นิโนะพี่ก็ชอบนะแต่มันตัดผมแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ตัวละครที่ชอบที่สุดก็อิซุกิเนี่ยนาคาโนะอิซุกิ อิทาจิ ไม่เอาผู้ชายสิจ๊ะ ผู้ชายต้องผมหล่อๆเท่ๆดีไม่ใช่ผมยาวอย่างนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวสีขาวอย่างเงี้ย จะ แล้วก็แค่มาดูการอัปเดตเฉยๆนะเราไม่ได้มาเล่นนะ พอดีขี้เกียจเล่นแล้ว Happy New Year ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ เย22 คูปองเท่านั้น แล้วก็กดกาบาทไงวะเนี่ย ไม่ไหวอะไม่ไหว เดี๋ยว แย่จังเลย อ้าวคุณปา Happy New Year นะ บ๊ายบายนะ อย่าไป <laughs> โอเคแล้วก็เปิดกล่องนี้ได้แล้วนะ เปิดกล่องดูนะว่า บึ้ม ให้เลือก skin เหรอวะ สุขสันต์วันปีใหม่ เลือก skin ไหนดีวะ เฮ้ยใจกู โทรมาห้ามไป เอา skin บาดัมอ่ะเนาะ แย่จังเลย skin บาดัม เลือกไม่ได้เว้ย ก็ยังไม่นอนนะ บ้าเจ้าเสีย skin นี้สวยจังวะ login สิจ้า เอฟเฟกต์30 วันโอ้เอามาทำไม แล้วฮีโร่ใหม่ไม่เห็นมีเลยวะ แย่จังเลย พี่ให้ทายว่า ใครเป็นผู้ชาย ในนี้ ก็คุณมิคุไงผู้ชาย ใช่ไหม ก็มันดึกแล้วอ่ะ มันก็ต้องมีการไปบ้างนะ คงไม่มีใครอยู่ตลอดหรอกมั้ง แย่ละ อ้าวใครเป็นผู้ชายวะ อ้าวแย่ละ มันมี imposter อยู่ในนี้ ใครกันแน่ อ้าวทำไมกูออกไม่ได้สักทีวะ แล้วมันเอา skin ยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าว อ้าวสวัสดีครับผม Happy New Year นะ ก่อนนอน Happy New Year กันก่อน ก็ Happy New Year นะ เอาละผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ นี่มันก็14 นาทีแล้ว ก็ ขอบคุณนะที่เข้ามาดูอะไรก็ไม่รู้นะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ ประมาณ1 ทุ่ม แต่ไม่ตรงนะ อาจจะเกิน หรือไม่ก็อาจจะผ่านไปไว อ้าวดูในนี้หน่อยดูในนี้หน่อย สุขสันต์ปีใหม่ Happy New Year เดี๋ยวเข้าไปสนุกกัน สวัสดีอ้าวอย่าผิด สวัสดี ปี ใหม่ อ้าว เฮ้ยผู้หญิงสวย โอ้ไม่ทันโว้ยเอ้ยทัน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  เกะกะว่ะมึงเนี่ยเออ YouTube เช็คข้อมูล เอาล่ะ ก็จะปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะ อ๋อก็เข้าไปเช็คข้อมูลไม่ได้วะ ก็ไม่ต้องเสียงดังไง เออ ง่ายๆ เอาละก็ บ๊ายบายนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูอะไรก็ไม่รู้นะ บ๊ายบาย